มาเลยพรุ่งนี้ขนมาเลย ไม่ต้องขนมาหรอก ที่บ้านที่บ้านแกรนมีอุปกรณ์หมด มีฟงมีไฟนะจ๊ะ
ไม่คิดอะว่าแบบ ตัวเรามันสกปรกมากเลยนะ มีแต่คนอยากจะเดินออกจากชีวิตเราอะ แต่เราก็ไม่คิดว่าบอสจะแบบ จะพูดอะไรแบบนี้ไง
สนุนแอนนาช็อปด้วยนะครับ แล้วก็ให้โอกาสคนด้วยอย่าทับถมคนนะฮะแล้วถ้าเกิดเห็นใครทับถมด่ากลับนะฮะ
หลังจากที่แอนนา วรินทรนะคะได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงเรื่องราวดราม่ากรณีที่มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความโดยเจ้าตัวนะคะก็ยืนยันว่าไม่ได้โกงใครเพียงแค่ส่งของช้าเท่านั้นและก็พยายามทำงานขายของหาเงินมาชดใช้ผู้เสียหายให้เร็วที่สุดอีกทั้งยังยืนยันว่าผู้เสียหายไม่ถึง200ล้านบาทนะคะอย่างที่ลือกันแอนนายังยอมรับว่าตนเองนะบริหารธุรกิจผิดพลาดแต่ก็จะสู้ต่อค่ะ
ต้องสู้ค่ะ ต้องสู้เราก็รู้ด้วยว่าใครเป็นคนไปปล่อยข่าว จริงๆก็บอกแล้วไงว่าอันนี้พูดจากใจเลยเนาะ ลูกค้าที่ไปปล่อยข่าวเนี่ยเราก็รู้ว่าเป็นใครแต่ว่าเอาเป็นว่าเราก็ไม่โกรธเพราะว่าแต่จริงๆแล้วน่าจะมาคุยกับเราตรงๆมากกว่าว่าขาดเหลืออะไรเพราะว่า บางครั้งอะ เรื่องมันแค่คนสองคนเนาะบางทีไปพูดที่อื่นเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องอื่น หลายคนบอกว่าแอนนามีปัญหาเรื่องกล่องสุ่ม ไม่สุ่มนะคะกล่องนี้ไม่มีสุ่มนะคะมันไม่ใช่กล่องสุ่มเพราะว่าถ้ามันเป็นกล่องสุ่มคือเราจะไม่รู้ว่าใส่อะไรลงไปในนั้นแอนนาก็ระบุชัดเจนแล้วว่าแอนนาจะใส่ลงไปในกล่องนะฮะแล้วก็ที่แอนนาติดปัญหาเพราะว่าแอนนามีปัญหาแอนนาวางแผนผิดพลาดเรื่องการเงินอันนี้ก็ต้องยอมรับนะว่าเราวางแผนผิดพลาด เรื่องการเงินนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องสู้ วันนี้แอนนาจะออกมานั่งร้องไห้ก็ได้ร้องไห้แล้วก็เสียใจร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้คนสงสารแต่มันไม่ใช่เรื่องไงเราต้องทำงานเราต้องขายของเราต้องเอาเงินมาให้ลูกค้าที่ลูกค้าเขารอของอยู่ดังนั้นเนี่ย คือจะมานั่งร้องไห้จะมานั่งเสียใจอ่ะ แอนนาเข้าใจนะมันอาจจะเป็นสิ่งที่หลายๆใครหลายๆคนอยากให้เกิดขึ้นก็คือ เราต้องร้องไห้เราต้องเสียใจเราต้องบีบน้ำตาแล้วก็บอกทุกคนว่าเราผิดไปแล้วขอโอกาสแอนนาจะไม่บอกว่า ไม่ขอโอกาสก็ไม่ได้แอนนาจะพูดอย่างนี้ว่า ลูกค้าเนี่ยซื้อขายกับแอนนามาเนี่ยนะฮะไม่ได้เพิ่งซื้อขายมาเนี่ยเป็นปีละ และแอนนาเพิ่งมาพลาดตรงที่ส่งของช้านะคะดังนั้นเนี่ยประเด็นคือเราส่งของช้าแต่คนที่ไปตีความคือเราไม่ส่งของ คืออันนี้มันไม่เหมือนกันแล้วนะมันจะต่างกันแล้วนะ ทำไมเป็นศัลยกรรมทั้งที่แบบว่ามันควรจะทำงานก่อนไหม แล้วหลายคนเคยมารู้ไหมว่าศัลยกรรมที่นาทำเนี่ยมันเป็นงานที่นาได้เงิน มันเป็นงานที่เรารับรีวิว มันเป็นงานที่เราจะได้ส่งเคสศัลยกรรมต่อ คนก็ไม่ได้มารู้กับเรานะ บางคนตีตาหน้าเลยว่า เนี่ยเดี๋ยวก็ตามนาราไป คือนารามันก็ช้ำพออยู่แล้วเนาะไม่ต้องไปเหยียบย่ำซ้ำเติมนางต่อ ก็คือปล่อยนางไปมันคนละเคสกัน ของแอนนาก็คือเรื่องของแอนนาก็คือเรื่องของแอนนา เรื่องของนาราก็คือเรื่องของนารามันไม่เหมือนกันนะฮะ เรื่องของแอนนาคือการส่งของล่าช้า ดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนตีความใหม่และเข้าใจใหม่นะฮะ ยอด200จริงไหมไม่จริงค่ะ แอนนามีทำรายละเอียดบัญชีไว้ทั้งหมดนะฮะ ถ้ามันเยอะขนาดนั้นป่านนี้ขายของไม่ได้แล้วค่ะ แล้วถ้ามันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นใหญ่โตขนาดนั้นเนี่ย ทุกวันนี้ Open Chat ยังมีคนอยู่60กว่าคน นะฮะ ทุกวันนี้ใน Open Chat ก็ยังมีคนอยู่60กว่าคน ยังไงแอนนาก็ยังยืนยันนะว่าแอนนาก็ต้องสู้ ไม่ว่าสู้ได้ทางไหนก็ตามแอนนาต้องลุกขึ้นมาสู้ เพราะแอนนาล้มแอนนาไม่ได้ล้มคนเดียว แล้วก็ปัญหาที่เกิดเราจะไม่พูดว่าคนอื่นผิดหรือใครผิด ผิดที่ตัวแอนนาโดยตรงแอนนาเป็นคนผิดเอง แล้วก็แอนนาเดินทางเขาเรียกว่าเดินธุรกิจพลาดเอง ดังนั้นก็คือจะไม่ไปว่าแบบ เฮ้ยคนนั้นทำให้ฉันล้ม คนนี้ทำให้ฉันล้มไม่ เรื่องทั้งหมดมันเกิดจากการที่เราเนี่ยบริหารงานผิดพลาด แล้วก็ ใคร จะพูดยังไงก็แล้วแต่จำไว้นะคะว่าฟังจากปากแอนนาคือชัดเจนที่สุด มันเกิดจาก ลูกค้าที่เสียหาย ถ้าลูกค้าให้โอกาสในการคืน ในการให้เวลาเราแอนนามองว่าเรื่องคุกเรื่องตารางมันยังเป็นเรื่องที่ไกลมาก นอกจากว่าลูกค้ามองว่า แอนนานี่เป็นคนไร้ศักยภาพ ไม่ทำงาน ไม่หาเงิน นิ่งนอนใจ อันเนี้ย ก็คือก็อีกแบบหนึ่งนะ แอนนากล้าพูดเลยนะว่า ถ้าไม่มีคนไปแจ้งความก็ไม่โดน มันก็มีค่ะแอนนาพูดเลยตรงๆ ขนาดมีอยู่เคสหนึ่งแอนนาผ่อนไปแล้ว40,000แต่ว่าลูกค้าก็ยังไปลงบันทึกแจ้งความอยู่เลย แล้วก็ลงเต็มจำนวนด้วย ซึ่งแอนนาก็ต้องแบบถามว่า เราจะทำยังไงคนที่เขาไปแจ้งความ เราก็เลือกที่ให้มันเป็นไปตามขั้นตอน แล้วก็เราก็ไปตามนัด ถ้าเขานัดตำรวจนั้นมาเราก็ต้องไป แต่ถามว่ามีน้อยไม่น้อยมาก คนเดียวจบ มีแค่คนเดียวที่แจ้ง เรารู้ด้วยว่าใคร เพราะว่าเราเลือกที่จะยังไม่ได้โอนให้เขา เพราะว่าเราเลือกที่จะโอนให้กับคนที่เขายังไม่ได้แจ้ง แล้วก็เขารอมาตลอดก่อน แล้วเงินหายไปไหน เราพูดไม่ได้อะเรารู้ คือ มันเป็นเงินหมุนเนาะ แล้วก็เราก็ทำมาเป็นปีแล้วด้วย แล้วก็หมุน หมุนไปเรื่อยๆอ่ะ หมุนให้กับ ลูกค้าบ้าง ทำการตลาดบ้าง อย่าซ้ำเติมกันก็พอ เงินมันไม่ได้หายไปไหนนะถ้ารู้จริงๆเงินจริงมันมีไม่เยอะนะมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะฮะ ด้วยนิสัยแอนนาเองแอนนาเชื่อว่าหลายๆคนรู้จักแอนนามากพอ แอนนาไม่อยู่ในวงการมาปี2ปีเนาะแอนนาอยู่ในวงการมาเนี่ยจะ20ปีละ แอนนาเชื่อว่าทุกคนรู้ว่านิสัยแอนนาจริงๆเนี่ยเป็นคนคดโกงไหมเป็นคนหัวหมอไหมเป็นคนเจ้าเล่ห์ไหมเป็นคนที่คิดจะเอาเงินของใครไหม เรื่องบางเรื่องอ่ะมันไม่ต้องเล่าอ่ะมันแค่แบบ แค่มองย้อน background กลับไปอ่ะ หลายคนอยากรู้ละโกงไม่โกงไม่โกงค่ะเป็นคนไม่โกงใครนะคะเป็นคนไม่โกงใครนิสัยเป็นคนสันดานไม่โกงใครแน่นอนแล้วก็เป็นคนไม่เอาเปรียบใครด้วยตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่จนถึงปัจจุบันก็ไม่เคยคิดที่จะโกงใครลูกค้าบางคนบอกว่าได้บ้างไม่ได้บ้างแอนนากล้าพูดเอาสลิปมายืนยันว่าแอนนาก็โอนคืนลูกค้าทุกวันทำทุกวันมาเป็นเดือนกว่าแล้วไม่เคยนิ่งนอนใจไม่เคยแบบ แต่วันนี้มันมีข่าวออกไปเยอะเราก็เลยต้องนั่งรับโทรศัพท์นักข่าวบ้างบางคนก็โทรมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นมันเป็นอะไรยังไงเราก็เล่าตรงความจริงทั้งหมดเพราะเราถือว่าความจริงจากปากเราเนี่ยมันดีที่สุดละ แอนนาเล่าให้ฟังอย่างนี้แล้วกันว่าแอนนาเดินเกมในเรื่องของการทำธุรกิจผิด คือก่อนหน้านี้แอนนาขายของใช่ไหมขายของเอง มาตลอด แต่ช่วงหลังเนี่ยแอนนาใช้วิธีการไม่ขายเองด้วย ขายคนอื่นด้วยปักตะกร้าด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างแล้วก็ประกอบกับปัญหาประดังประเดหลายอย่างในช่วงที่ เดือนมีนาเมษา เดือนเมษาเนี่ยเป็นเดือนที่พีคที่สุดเพราะเป็นเดือนที่แอนนาฆ่าตัวตาย ถามว่าทำไมอยากฆ่าตัวตายเพราะตอนนั้นน่ะจิตตกกับปัญหาที่เกิดขึ้นว่าจะแก้ปัญหายังไงคิดว่าแก้ปัญหาไม่ได้แน่นอนตายดีกว่า แต่เราลืมคิดไปไงว่าถ้าเราตายเราไม่ได้ตายคนเดียวแล้วลูกค้าที่เขารอของรออะไรเงี้ยเขาจะทำยังไง ดังนั้นน่ะ จะบอกทุกคนแค่ว่าวันนี้แอนนารอดจากความตายมาได้เนี่ย แอนนาก็อยากจะทำทุกอย่างให้มันกลับมาดีแล้วก็แก้ไขทุกอย่างให้มันหมดปัญหาไปนะฮะ ต้องกำหนดวันให้ชัดเจนค่ะโอเคได้ค่ะ คือดังนั้นเนี่ยก็คือไม่ตายแล้ว บางคนบอกคอนเทนต์ อันนี้เป็นรอยนะคะรอยที่ไปเย็บ เนี่ย รอยที่เอามีดปักนะคะที่หัวใจ ไม่ใช่คอนเทนต์หรอกถ้าเป็นคอนเทนต์จะไม่เจ็บขนาดนี้ ปัญหาเกิดขึ้นจากตรงไหน ปัญหามันเกิดขึ้นจากการที่แอนนาวางแผนธุรกิจผิดพลาด แอนนาคิดว่าการทำธุรกิจแบบนี้มันจะได้เงินแบบนี้ถูกต้อง แต่พอถึงเวลาเนี่ย มันไม่ได้อย่างที่เราหวัง มันไม่ได้อย่างที่เราคิด ทำให้การที่เราจะมาหมุนเงินส่งของหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันก็ช้าลง ทำให้การส่งของมันก็ช้านะฮะคือทุกวันนี้แอนนาพูดเลยไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็ตาม ก็ไม่ได้อยากตายแล้ว แล้วคิดว่าตายคือตายไม่ได้ด้วย ต้องออกมาสู้ ต้องออกมารับผิดชอบ ต้องออกมาทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น
จากเรื่องนี้เองนะคะทางด้านณวัฒน์อิสรไกรศีลค่ะอย่างที่ทาง TOP DARA นะคะได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ใน IG Story นะคะซึ่งได้ส่งกำลังใจให้กับแอนนาด้วยข้อความที่ว่าเป็นกำลังใจให้แอนนาทุกวิกฤตคือโอกาสเดี๋ยววันนี้จะคิดโอกาสใหม่ๆให้ครับนอกจากนี้นะคะบอสณวัฒน์ค่ะยังออกมาไลฟ์สดแล้วก็โดยในช่วงหนึ่งนะคะก็ได้พูดถึงแอนนาที่ว่าพรุ่งนี้มาไลฟ์ด้วยกันไหมฝากไปถามมาไลฟ์ที่บ้านแกนไหมเดี๋ยวผมช่วยไลฟ์น้องคนไหนช่วยไลฟ์ไลฟ์ฟรีไม่ได้คุยกันสักทีพรุ่งนี้ว่างไหมมาไลฟ์ที่บ้านแกนได้เดี๋ยวเช็คคิวว่ามีน้องคนไหนนอนบ้านแกนบ้างมาไลฟ์เลยเดี๋ยวผมช่วยไลฟ์ด้วยเป็นกรณีพิเศษไม่คิดค่าตัวช่วยเต็มที่เดี๋ยวให้น้องๆช่วยด้วยพอสะดวกไหมมาไลฟ์ยาวๆช่วยกันเชียร์ช่วยกันขายถ้าเกิดเข้ามาเผื่อมีธุรกิจอยากคุยด้วยรับรองได้ว่า10ล้าน20ล้านแป๊บเดียวขี้ประติ๋วจะทำให้สังคมเห็นถ้าโอเคเราก็เจอกันในไลฟ์ผมพูดอะไรผมพูดจริงแล้วผมก็ทำจริงนะครับผมยังไม่พูดก็คือยังไม่ทำยังไม่ตัดสินใจแต่การที่ผมพูดไปแล้วผมตัดสินใจแล้วผมทำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่แอนนาว่าจะสะดวกด้วยไหมแต่ถ้าถามว่ามีต้นทุนไหมไม่มีครับค่าไลฟ์ของน้องๆทีนึงเนี่ย 300,000 400,000 แต่พรุ่งนี้มาให้ฟรีแล้วก็ไม่ต้องร้องไห้จะร้องทำไมจะช่วยจริงๆนะไม่ได้แกล้ง
น้ำตาแตกเป็นเรื่องอะไร ร้องอะไร ร้องเพราะอะไร ไปบอกแกเลยว่าช่วยจริงๆไม่ได้แกล้งพูดนะ แล้ววันนี้ก็พยายามติดต่อหลายรอบมากเลยต่างคนต่างรีบหาตังค์กันรู้ขึ้นตาไลฟ์กันตลอด มาเลยพรุ่งนี้ขนมาเลย ไม่ต้องขนมาหรอกที่บ้านที่บ้านแกรนมีอุปกรณ์หมด มีฟงมีไฟนะจ๊ะ ผมมาชอบอะไรที่มันยากๆผมว่าทุกวิกฤตของคนเนี่ยเป็นความยาก แต่มันสนุกครับ แต่มันสนุก เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไป คือ รับรู้ได้ แต่ต้อง ไม่เอามาติด ไม่ต้องเอามาติดอยู่ในตัว เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องใช้ การแก้ปัญหา บอกแกไม่ต้องร้องพี่ร้องทำไมเล่า ไม่ต้องร้องเลยเงินหาไม่ยากหรอก เงินหาไม่ยากนี่เรื่องจริงมาเลย เอาจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ผมว่าอยากจะคุยกัน จะได้แบบช่วยกันยังไงดี ใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องเกรงใจบอกเขาไม่ต้องเกรงใจเราเกรงใจเรื่องอะไรไม่ต้องเกรงใจเลย ผมชอบทำงาน ผมชอบที่จะช่วยกัน ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียสเลย แล้วก็ไม่ต้องไปคิดเยอะ แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจคนเขากระแนะกระแหนอะไรไม่ต้องสนใจ
ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าจากข้อความนี้ของบอสณวัฒน์นะคะทำเอาแอนนาเนี่ยค่ะเมื่อวานนะคะร้องไห้โฮกลางไลฟ์กันเลยทีเดียว บอกว่าเกรงใจบอสพร้อมเช็ดน้ำตานะคะโดยแอนนาค่ะก็ได้พรั่งพรูนะคะซึ่งบอกว่าไม่คิดว่าแบบตัวเราเนี่ยสกปรกมากเลยนะ มีแต่คนอยากเดินออกจากชีวิตของเรา แต่เราก็ไม่คิดว่าบอสเนี่ยจะพูดอะไรแบบนี้ ในวันนี้เราล้มลุกคลุกโคลนไม่มีใครหรอกที่เข้ามาหาแล้วบอกว่าไม่เป็นไรแล้วกอดเราไม่กลัวคนที่จะเลอะไปด้วย แต่พอเจอบอสพูดแบบนี้ก็อดไม่ได้จริงๆที่จะต้องร้องไห้
แล้ววันนี้ก็พยายามติดต่อหลายรอบมากเลยต่างคนต่างวิ่งหาตังค์กันรู้ขึ้นสไลด์กันตลอด
เกรงใจบอส
มาเลยพรุ่งนี้ขนมาเลย ไม่ต้องขนมาหรอก ที่บ้านที่บ้านแกรนมีอุปกรณ์หมด มีฟงมีไฟนะจ๊ะ กดตะกร้าแล้วชำระนะครับ
น่าขอบคุณมาก ไม่ลองละ คือเข้าใจใช่ป่ะแบบ ไม่คิดอะว่าแบบ ตัวเรามันสกปรกมากเลยนะ มีแต่คนอยากจะเดินออกจากชีวิตเราอะ แต่เราก็ไม่คิดว่าบอสจะแบบ จะพูดอะไรแบบนี้ไง ในวันที่เราล้มลงคุกโคลนฮะ ไม่มีใครหรอกที่จะเดินเข้ามาแล้วบอกว่า ไม่เป็นไรเราก็กอดเราเพราะว่าสุดท้ายเขาก็จะกลัวโคลนนั่นน่ะ มันเลอะไปด้วย แต่พอเจอบอสพูดแบบเนี้ย ก็อดลองไม่ได้จริงๆนะแบบ มันก็ต้องลองอ่ะ
ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ แล้วเริ่มใหม่ยังไม่สาย
จนกระทั่งล่าสุดนะคะแอนนาค่ะก็โพสร่วมไลฟ์สดขายของกับบอสณวัฒน์จริงๆนะคะที่บ้านแกนนอกจากที่บอสณวัฒน์นะคะจะออกมาช่วยขายของแล้วยังมีสาวๆ Top 11 Miss Grand Thailand 2023 มาร่วมสร้างสีสันไลฟ์สดขายของช่วยกันอย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียวค่ะทั้งนี้นะคะบอสณวัฒน์ค่ะยังได้พูดว่าสนับสนุนแอนนาช็อปด้วยนะคะแล้วให้โอกาสอย่าทับถมคนนะครับแล้วถ้าเกิดใครทับถมด่ากลับก่อนที่แอนนานะคะจะพูดต่อว่าวันนี้มีกำลังใจในชีวิตมากขึ้นมากค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนแกนที่เข้ามา support แอนนาจะบอกว่าตั้งแต่เมื่อเช้าอยู่ดีๆก็มียอด 100,000 บาทโดยที่ไม่ได้ขายของมีแฟนคลับของแกนเนี่ยซื้อแล้วก็ inbox มาเยอะมากเป็นแฟนคลับของมิสแกนแล้วก็เข้ามาช่วยซื้อมาจากบอสอันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะฝากทุกคนเมตตาเอ็นดูด้วยนะคะ
สนุนแอนนาช็อปด้วยนะครับ แล้วก็ให้โอกาสคนด้วยอย่าทับถมคนนะฮะแล้วถ้าเกิดเห็นใครทับถมด่ากลับนะฮะ นะฮะเชิญนะคุณแอนนาครับ
วันนี้จะบอกว่า มีกำลังใจในชีวิตมากขึ้นมากเลยอะค่ะขอบคุณมากๆเลยนะแล้วก็
อืม อืม
ขอบคุณแฟนแกรนมากๆที่แบบเข้ามา support คือถ้าจะแอนนาจะบอกว่าตั้งแต่เมื่อเช้าอะค่ะ
อืม
อยู่ดีๆก็มียอด100,000 บาทเข้ามาโดยที่ไม่ได้ขายของ
อืม
มีแฟนคลับของแกรนอะซื้อแล้วก็ inbox มาเยอะมากบอกว่าเป็นแฟนคลับเป็นแฟนมิสแกรนแล้วก็เข้ามาช่วยซื้อ
เออดี
มาจากบอสซึ่ง
ดีมาก
หนูก็ตกใจว่าทำไมหนูตื่นมาเช้าอ่ะหนูได้เงินตั้งแสนกว่าบาทแล้วว่าหนูไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะหนูก็เลยเข้าไปดูคนมาย้อนซื้อในโพสต์ในวิดีโอ
อืม อืม
ก็อันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกคน
ให้ทุกคนตามไปซื้อต่อให้ทุกคนตามไปซื้อต่อในโพสต์
ฝากทุกคนเมตตาเอ็นดูด้วยนะคะแล้วเจอกันนะคะทุกคนค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะครับ
ก็เรียกได้ว่าไลฟ์สดวันเดียวนะคะเงินเข้ารัวๆกันเลยทีเดียวค่ะทำให้แฟนแกนนะคะได้เห็นความน่ารักและก็ความจริงใจของบอสณวัฒน์พร้อมทั้งความปังของสาวๆท็อป 11 อีกด้วยค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ